ฮึบ ขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไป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  เราก็มาอยู่กับตอนที่เจ็ดหลังจากที่เสียงอะไร หลังจากที่เราได้ยินเสียง โอ้โห โอ้โหหมอกเยอะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ เราต้องไปตามท่อระบายน้ำสินะ เฮ้ยอะไรอะ โอ้โห มันท่ออะไรวะเนี่ย น่ากลัวว่ะ เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไร เฮ้ยเสียงอะไร ชิบหายแล้วเราไม่มีที่แอบด้วย ถอยก็ไม่ได้ ต้องเดินหน้าสินะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยนั่นมันหินนี่ แปลว่าตัวมันเดินไปทางนี้เหรอ ก็หิน อย่าเพิ่งเปิดประตูนี้ได้ปะ เอ้ยเฮ้ย
You, you don't have to be scared.
นายไม่ต้องกลัวฉันหรอกบอกได้เลยว่าเรา เหมือนกัน
I can tell we're the same.
นายยังไม่รู้อะไร
You still know what's real.
แน่ใจว่าไม่ต้องกลัวนะ
The doctor's dead. You know that, right? Doctor Wernicke.
ทั้งบอกโอ้ ยอย่าปิดดังดิ
Died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
การทดลองอะไร ที่หมอคนตาย
That was
ก็มึงบอกไม่ต้องกลัวกูก็จะไม่กลัวมึงนะ แอบใต้เก้าอี้ได้ปะ มันคงเห็นแหละ มีทางลงด้วยอ่ะ แกบอกไม่ต้องกลัวนะทำร้ายขึ้นมาโดนนะเว้ย โอ้ยจะลงไปดีป่าวะ คงต้องไปเปิดห้องนั้นก่อนใช่ไหม เปิดมาเปิดมา อย่านะอย่านะ เราต้องสำรวจชั้นนี้ก่อนก่อนที่เราจะลงไป เฮ้ยอุ้ยท่อระบายน้ำ โอ้ตกใจหมดเลย เฮ้ยมีถ่านด้วยนี่แน่ ได้ถ่านมาแล้ว พี่ยามลงมาข้างล่างทำไม เอาละเราก็ไปกันต่อเลย เพราะว่ามีทางเดียวให้เราไป โอ้ยน้องเป็นสีเลือดเลย ทำไมมันไม่ให้มองลงไปข้างล่างวะกูจะโดนฉุดขาไหมเนี่ย ฮึบโอ้ยไม่ต้องหยิบกล้องก็ได้เสียว อะไรอะ ทางซ้ายทางขวาเหรอ โอ้มันก็น่ากลัวทั้งคู่แหละ ซ้ายแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอะ โอ้ยโอ้ยมีตัวอะไรอยู่ในน้ำด้วย โอ้โห ทำไมมันมีเสียงอะ ขวาร้ายซ้ายดีแหละ คงไม่มีอะไรสินะ คงไม่มีอะไรสินะ เฮ้ย เสียงนี้มันวอลไรเดอร์ป่ะวะ เฮ้ย โอ้โห เสียงไม่น่าอำนวยความสะดวกเลย เดี๋ยวนะ มันให้มุดได้เหรอ เข้าไปดูข้างในก่อนไหม เฮ้ย เปิดไม่ได้ โอ้ งั้นเราก็ต้องเข้าไปดูข้างในแล้วล่ะ โอ้ย เขากลัวใหญ่เลย มาในท่อนี่ไปไม่เป็นเลยนะจริงๆ ท่อมันจะไปโผล่ไหนวะเนี่ย อะไรอะ ขวาร้ายซ้ายดี ทางซ้ายก่อนแล้วกัน ทางตันปะ ขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ย อะไรอะ ห้องนี้ เปิดได้ปะ ไม่ได้แหละ ขวาร้ายซ้ายดี งั้นเราต้องไปทางร้ายแล้ว ขวาร้ายซ้ายดี ห้องนี้มันห้องอะไรอะ โอ้ย โผล่มานี่ไปไม่เป็นกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น ลง ไม่ต้องถ่าย ไม่ต้องถ่าย ไม่มีที่ให้แอบทั้งนั้นด้วย เอาล่ะ ขวาร้าย ซ้ายดี ไปทางดีก่อนเนาะ อืดอืดโอ้โห ไปทางร้ายบ้าง อุ้ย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 โอ้ยพี่ปิดไปเถอะโอ้ยว่าแล้วขวาร้ายซ้ายดีใช้ได้จริงๆด้วย แล้วลองไปทางขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายร้ายคือทางตัน มีแต่ซ้ายที่ต้องไป มีทอยมุดด้วย เสียงอะไรอ่ะ มันคือเสียงอะไรอ่ะ มีท่อให้มุด ทำไมมุดอ่ะ คงต้องลงไปสินะ อุ้ย น้ำ น้ำ เฮ้ย อะไรอ่ะ แวบๆ ถ่านเหรอ โอ้กำลังต้องการถ่านเลย นี่แน่ โอเค รีโหลดโอ้ยมืดตึ๊บเลย ไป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  น่าจะมีทางเดียวให้เราไป เราก็จะไปทางนี้ เอาขึ้นดิ ขึ้น อย่านะ อย่านะ โอ้ย มันคือให้ไปไหนอะมีคนตายด้วย สงสัยเราต้องไปขึ้นบันไดฝั่งนู้น อึ๊บ จอม อุ้ย น้ำกระเด็นทีโคตรเสียวเลย เฮ้ย อย่านะ อันนี้ทางตันขึ้นได้ไหม ไม่มีที่ขึ้น อย่านะ อย่านะ พี่อย่าจู๊ผมนะ เฮ้ย เสียงอะไรอะใครเดินอยู่ในน้ำเหรอ เราคงต้องไปทางนั้นแหละ ฮึบ เฮ้ย มันมีทางลงมาจากทางนู้น คงมีเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรอะ อะไร อะไร ไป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  ก็คงต้องใช้ไฟอย่างนี้อีกนานเลย จุด save แล้ว เฮ้ยไปทางไหนต่อขวาร้ายซ้ายดี หรือว่าต้องไปข้างหน้าวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้อ้วนเอาจริงดิ แล้วไปทางไหนอะ วิ่งไม่ได้อะ มันมาแล้วมันมาแล้วไปทางไหนอะ แล้วเราต้องขึ้นทางไหนอะ เชื่อแล้วมันรู้แล้วมันเจอแล้วมันเจอแล้ว นี่ทำอะไรอะขึ้นไม่ได้ ไม่ให้เราขึ้นทางไหนอะ มีท่อมีท่อระบายน้ำ แล้วมันขึ้นทางไหนเรา ทำไมอ้วนมันตามมาถึงนี่ได้วะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง เจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้ว ทางขึ้นแล้วเฮ้ยขึ้นได้ปะ ฮึบ ขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไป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  ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว เออไอ้อ้วนตามไม่ได้หรอก โอ้ยดีเนี่ยขึ้นเจอทางขึ้นอย่าพี่นั่งนั่งเครียดไป ปิดแม่งเลย ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ ก็เดี๋ยวฉากมันก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ติดตามตอนใหม่ part หน้า แล้วเจอกันบ๊ายบาย